ค่ะก็มีการดูแลจากผู้ใหญ่นะคะในทุกๆพื้นที่เลยค่ะอย่างเช่นที่เชียงรายเนี่ยนะคะก็ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้เข้าสำรวจพื้นที่ความเสียหายเร่งให้การช่วยเหลือและก็ฟื้นฟูด้วยนะคะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายค่ะแล้วก็ดูแลกำลังพลให้กำลังใจกำลังพลของเราด้วยนะคะที่ปฏิบัติหน้าที่ในการเข้าให้การช่วยเหลือฟื้นฟูพื้นที่ประสบอุทกภัยที่หมู่บ้านธนารักษ์กองทัพบกเชียงรายค่ะโดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสามก็ได้จัดกำลังพลจากกองพลพัฒนาที่สามกองร้อยมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดและกองพันทหารราบที่สามกรมทหารที่สามนะคะเข้าฟื้นฟูบ้านเรือนประชาชนที่ประสบอุทกภัยโดยบูรณาการร่วมดำเนินการในพื้นที่บ้านธนารักษ์กองทัพบกมีบ้านที่ต้องการให้ความช่วยเหลือนะคะหกสิบสองหลังทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยไปแล้วเก้าหลังคิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเส้นทางหลักที่ต้องทำความสะอาดได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมด ยี่สิบสอง ซอยนะคะนอกจากนี้ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสามก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและก็ให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ฟื้นฟูพื้นที่ประสบอุทกภัยติดตามความคืบหน้าในการให้ความช่วยเหลือประชาชนพื้นที่และก็บริเวณบ้านไม้ลุงขนตำบลแม่สายอำเภอแม่สายนะคะก็เข้าไปดูแลในพื้นที่นี้ด้วยค่ะ